จุลินทร์จันทนาสมาชิกสภาส่วน จังหวัดชุมพรเขตอำเภอท่าแซะ และก็ในส่วนของด้วยสารวัตรนะครับรวมไปถึงพี่น้อง ของตำบลสลุยนะครับ ประจำปีพ.ศ. 2568 เยาวชนและพี่น้องประชาชนก็ถือว่าเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีความสำคัญต่อประเทศชาติในบ้านเมืองของเรา ซึ่งจากคำกล่าวรายงานเพื่อส่งเสริมให้ เยาวชนและประชาชนได้ออกกำลังกายด้วยการเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาทำให้เกิดเจ็บไม่ป่วย และการเล่นกีฬายังจะทำให้เยาวชนและประชาชนน้ำใจ เป็นนักกีฬา โดยเฉพาะการเอื้อเฟื้อสถานที่และวันนี้ก็จะมีท่านผู้อำนวยการสถานศึกษาหรือโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนบ้านพุทธเกียนโรงเรียนบ้านเดินทองนะครับและหลายโรงเรียนที่ผมไม่ได้
ขอบคุณทางโรงเรียนบ้านคันตทรัพย์ด้วยนะครับ เป็นทางด้านให้ครับผม
ทีมผู้นำ ทีมผู้นำ ทีมผู้นำของสลุยนะครับ
เล่นสร้างขยันซอยครับโอ้โหแต่ว่าพลาดครับ วันนี้มันอยู่ที่เลนกลางยังซุกซิกกันอยู่ครับวันนี้ทางด้านมาแล้วครับยังเก็บบอลไว้ได้อยู่ นี่ครับไปทางด้าน อย่างให้เป็นประโยชน์ครับไล่บี้สุดครับ
และนักกีฬาทั้งสอง สำหรับรายชื่อนักกีฬาฟุตบอล หมู่หนึ่งบ้านปาระนะครับ